ลบภาพนางเอกขึ้นแท่นสส นาถยาแดงบุหงาวัย หกสิบเอ็ด ปี ซุปเปอร์สตาร์ยุค แปดสิบ ลาจอ สามสิบสาม ปีไม่คิดหวนคืน นาถยามีชื่อเล่นว่ากุ๊ก เกิดที่กรุงเทพมหานคร เรียนจบชั้น มศห้า จากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงขณะเรียนคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยการชักนำของอาจารย์มหาวิทยาลัย เริ่มต้นจากการถ่ายแบบ เคยถ่ายโฆษณาสินค้าเช่น ครีมเลอรัว กรีนสปอร์ต ยาสระผมซิลเวอร์ เบล จักรยานยนต์คาวาซากิ เคยเป็นพิธีกรรายการเปิดใจดาราคู่กับประมุขสุภสาร ทางสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสี นาถยาเข้าสู่วงการภาพยนตร์ครั้งแรกโดยการชักนำของเปียกโปสเตอร์ ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง โดยได้รับบทนางเอกเป็นคุณหญิงกีรติ สาวใหญ่สูงศักดิ์ผู้มีใจพักกับความรักแรกพบในต่างแดนในเรื่องข้างหลังภาพ คู่กับอำพลลำพูน เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สร้างชื่อเสียงและแจ้งเกิดให้ทันที ต่อมานาถยาพลิกบทบาทเป็นทนายความสาวท้าทายความยุติธรรมให้เพื่อนจากเรื่อง อย่าเพราะมีชู้ เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็ยิ่งทำให้แฟนภาพยนตร์เห็นความสามารถของนาถยามากยิ่งขึ้น ส่วนในวงการละครโทรทัศน์นั้น นาถยาเริ่มต้นโดยการได้รับการชักชวนจากกันธรีศรีมะเสถียรให้มาแสดงละคร โดยมีผลงานที่สำคัญเช่น แหวนทองเหลือง สงครามปาก มัจจุราชจำแลง คนมีข่าว วิมานไม้ฉำฉา บ้านศิลาทราย ผู้ชนะสิบทิศ จากนั้นนาถยาก็หันไปทำธุรกิจส่วนตัว และปัจจุบันเป็นนักการเมือง ล่าสุด นาถยาเบญจสิริวัล หรือนาถยาแดงบุหงา อดีตสสกทมเขตสะพานสูง พรรคประชาธิปัตย์ ได้ให้ทีมงานยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ต่อนายทะเบียน พรรคการเมืองของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.โดยมีรายงานว่านางนาถยาไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย ที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เป็นหัวหน้าพรรคเรียบร้อยแล้ว โดยในการเลือกตั้งใหญ่สสครั้งหน้า พรรคไทยสร้างไทยวางตัวให้ไปลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขตสะพานสูง ซึ่งเป็นเขตเดิมตั้งแต่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่า เมื่อเดือนพฤศจิกายน หกสิบเอ็ด นางนาถยาได้ยื่นหนังสือลาออกต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองของกกต.ถึงสองครั้งในวันเดียวกัน โดยครั้งแรกเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีได้ยื่นลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ ต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีได้ยื่นลาออกจากพรรคภูมิใจไทย แต่ที่สุดก็ได้กลับมาอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ กระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสิบสี่ ได้ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้ง ไปสังกัดพรรคไทยสร้างไทย ส่วนเรื่องในวงการบันเทิงเจ้าตัวแจ้งว่าไม่ขอหวนกลับคืนจอ ขอใช้ชีวิตแบบนี้มีความสุขดีแล้ว ยังคิดถึงแฟนๆละครอยู่เสมอ